สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่องจายา channel อีกเช่นเคยนะครับ รวมไปถึง เพจ Facebook นะครับจายาภูวิกาฟาร์มเลยนะครับ มีนะครับผมก็มีสาระความรู้ดีๆ สิมา ฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ พี่น้องชาวเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนนะครับ วันหยุด ชดเชยเนาะก็เลยว่ามา แบ่งปันความรู้ให้กับ พี่น้องชาวเลี้ยงวัว ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเฮ็ด การทำ เสือก เครางัวนะครับเนาะว่าวิธีการร้อย ถักที่มันเป็นเสือกเครางัวนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีเป็น เดี๋ยว เชือกนะครับเนาะเชือกตัวนี้ประมาณ วากว่านะครับ วาเศษๆนี่แหละ นะครับมี เทียนนะครับ เทียน จักเล่มก็ได้นะครับเนาะ ไฟแช็กนะครับ ไว้ลนเนาะ แล้วก็มีดไว้ตัดเชือก ซึ่งผมได้ตัดมานะครับ เชือกเนาะประมาณวากว่า เดี๋ยวมาทำการ จุดปลายกันก่อนนะครับเนาะจุดปลายก่อน เดี๋ยวลน นี่ การจะทำบ่วง เสือกเครางัวนะครับเนาะ เราจะต้องแบ่งเชือกตัวนี้ก่อน นี่ ออกเป็น ให้มันได้4เส้นก่อน นี่ การแบ่งนะครับให้ได้ประมาณสัก กะไว้ว่าให้มันได้ประมาณสัก2ถักเนาะครับเนาะ2ถักนะครับ เอาไว้ยากๆว่าเป็นหยังนะครับ อันนี้เป็นสายกลางมันนะครับเนาะ มัดไว้ บ่ให้มันหลุดไปทางไหนนะครับบ่ให้มันเสือกมันคลายตัว คลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับเนาะ สำหรับ เอาแบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ล่นจุดปลายนี้ก่อน ร้อนเลยนะครับเด้อโปรดระมัดระวังใส่นะครับ หรือว่า ไผบ่อยากล่นนะครับให้เอาพวกเป็น ผ้าเทปใสเนาะมาพันตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะมันจะได้สอดง่าย แต่ว่าอันนี้อาจจะรุดเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ สามารถซอยได้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็จุดออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะได้เชือกอยู่ 4 เส้นนะครับ 1 2 3 4เนาะ ลักษณะการสอดนะครับ ให้เราพลิก เส้นเชือกตรงนี้นะครับ เข้าด้านในเนาะ แล้วก็จับเชือกตรงนี้ขึ้นมา แบ่งให้เป็นด้านบนด้านล่างเนาะ แล้วก็ ให้เรากำหนดบ่วงเอาเนาะว่าจะได้บ่วงขนาดไหนประมาณนี้ แล้วก็ให้บิดเสือกนี่นะครับ บิดเสือกตัวนี้ขึ้น นี่ ให้มันมีร่องอย่างนี้ ให้สอดด้านบนขึ้นนะครับ สอดตัวนี้ขึ้นก่อน นี่ สอดเข้ารูนี้นะครับเนาะอาจจะบ่เห็นไปได้ บิดขึ้นสอดมาได้ก็ได้นะครับเนาะดึงเข้าให้สุดนะครับนี่ แล้วก็บีบไว้ นี่นะครับ แล้วก็เชือกเส้นที่2เนาะ ตัวนี้เอาไว้ด้านในเนาะ เส้นที่2ตรงนี้ มันจะมี เส้นด้านล่างนี่ครับ เส้นด้านล่างจากเมื่อกี้ เสร็จแล้ว บิดขึ้น แล้วก็ สอดด้านล่าง มันก็ได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็พลิก ใส่มาจับมือนี้นะครับ มันจะเหลืออยู่สองเส้นนี้นะครับนี่ 1 2เนาะ ให้เราเอาเส้นด้านบนนะครับ ด้านบนมาสอดตรงนี้ก่อน สอดตรงนี้ สอดเชือกตรงนี้ ให้เราไปด้านหน้านะครับสอดกลับหลังเข้ามา ตรงนี้ แล้วก็ ดึง เข้ามานะครับดึง ดึงเข้ามา มันก็จะเหลืออยู่เส้นหนึ่ง คือเส้นนี้นี่เส้นร่องตรงกลางนี่นะครับ ให้เรา บิด แล้วก็พลิกไปด้านในสอดเข้าหาตัวนะครับ พลิกไปด้านใน สอดเข้าหาตัวแล้วก็ดึง ชึบ นี่นะครับข้อเสียมันก็คือถ้าเราล่นเสือกปลายบดีครับมันจะคายเนาะ นี่ เราก็สามารถมัน จุด บ่อยๆได้นะครับ จุดอีกก่อน นี่ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ บนล่างซ้ายขวา เขาก็จัดเชือกนะครับ จัดเชือกเลย แน่นอิงติ่งครับพี่น้องแนวนี้ แต่หรือว่าไฟเฮ็ดบ่เป็นนะครับเนาะหรือว่าขี้คร้านเฮ็ดก็สามารถสั่งจองได้นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้นะครับ สามารถสั่งได้ที่ เพจ Facebook จ่ายาภูวิกาฟาร์มด้วยนะครับ ฝากด้วยต่อไปก็จะเป็นลักษณะเหมือน หนวดปลาหมึกเนาะ นี่นะครับ ต่อไป เราก็จะทำ มันจะมีเส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ให้เรามาข้ามใส่ตรงนี้เนาะข้ามเส้นนี้นะครับ โดยใช้เส้นนี้เนาะ ข้ามเส้นกันนะครับ หยิบปึ๊บ ให้เราข้ามตรงนี้ ข้ามมาปุ๊บดึง จัดมันอีกที่หนึ่งนะครับข้ามเส้นข้ามเส้นเลยเนาะ มันจะข้ามไปเรื่อยๆของมันนะครับ อันนี้จะเขาเรียกว่าเขาทักที่สองแล้วเนาะ ชิบ นี่นะครับ ถักที่สองแล้วต่อไปก็ใช้เส้นนี้ ข้ามอีกเส้นหนึ่ง มาสอดเข้าเส้นนี้ มันจะหมุนเหมือนเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้ามเส้นหนึ่งทับเส้นหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ใช้เส้นนี้นะครับ มาทับเส้นนี้ ที่มันเห็นนะครับ ก็ดึง ถ้าเวลาเห็นแล้วนะครับถ้ามันถูกต้องมันจะรู้สึกเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมสวยงามแล้วก็แข็งแรงทนทานเนาะ บ้านผมก็เอ่นว่าการ สำเชือก จัดดีๆนะครับจะออกมาเป็นเหลี่ยมสวยงามเลยเนาะ นี่นะครับ ต่อไปอีกขั้นหนึ่ง เราจะใช้เชือกเส้นนี้นะครับ เราจะข้ามตรงนี้ นะครับให้มาเสียบเส้นนี้นะครับข้ามเส้นนี้ แม่นบ่ล่ะ แม่นนะครับ ใช้เชือกเส้นนี้มาข้ามเส้นนี้นะครับ ข้ามไปนี่ เส้นนี้นะครับมาข้ามเส้นนี้ ใช้เส้นนี้เนาะมาข้ามเส้นนี้ครับนี่ ข้ามไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ขออนุญาตขายของนำนะครับเนาะไฟเฮ็ดบ่เป็นก็สามารถ สั่งซื้อจากผมได้นะครับเนาะ พร้อม ต่อไป ก็เชือกเส้นนี้มาใส่เส้นนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้นะครับเป็นเชือกขนาด ใหญ่เลยเนาะเหมาะสำหรับเข้างัวแล้วก็ต้องข้อนำ แบบดีทนทานนะครับหมักวินลูกใหญ่เนาะ ต่อไปบางคนจะหลงนะครับเส้นนี้เนาะใส่เส้นนี้ไม่ได้นะครับมันมุดอยู่ตรงนี้อยู่นี่ นี่ตรงนี้ ให้เราดึงตรงนี้ขึ้น นี่ แล้วก็ สอดเข้าใต้นี่ จัดระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณ3ขั้นตอนนะครับเนาะนี่ ออกมาแล้วมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมสวยงามเลย ก็จัดดีๆนะครับเนาะ ก็จะออกเป็นเหลี่ยมสวยงามอย่างนี้นะครับทนทานแน่นอนครับ ตอนนี้ แล้วก็สิ ปาดออกดีๆตัดเก็บก่อนนะครับ ใช้มีดตัด ตรงปลายเชือกออก เพราะว่าเดี๋ยวจะเอา ไฟแช็กล่น ให้มันเข่าเลยนะครับ อันเทียมบ่ได้เอามายังนะครับเพื่อมัน ล่ม แต่ว่าบกล้าจุดครับอยู่นี่มันไก่เฟืองในสมัยเทียงอีพอแล้วก็ ขั้นตอนเก็บปลายเชือกเนาะ แล้วก็ จะทีละครับเดี๋ยวจุดก่อน ว่าคือล่มแต่ละ นี่นะครับ ไฟลนปิด สนิทแน่นหนา ต้นลายๆไหมเสือกซะแล้วเนาะ แล้วก็แปะเอา แปะปิดสนิทนะครับเนาะ ถ้าเฮ็ดถูกต้องนะครับเนาะ เสือกมันสิออกมาเป็นเหลี่ยมงามเลยนะครับ ถ้าเสือกออกว่ามาเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันจะรู้สึกว่าผิดเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวเลยนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นสาระความรู้นะครับ อันนี้ ผมก็ได้มาจากวิชาครูบาอาจารย์เพิ่นสอนนะครับเนาะจากทพนี่นะสอน ก็เลยหัดเทศไว้ สืบทอดไว้นะครับเนาะ นี่นะครับ เชือกก็จะเรียงออกมาสวย เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเนาะ ก็สามารถ สั่งซื้อจากผมได้นะครับเนาะ มีอะไรบ้างเนาะก็จะมีเชือก2เส้นนะครับ เป็นเชือก เขาเรียกว่าตองข้อ หมักวิน2อันนะครับเนาะ ส่วนราคาทักมาถามได้นะครับ บริการส่งทั่วประเทศนะครับเนาะ เชือกเส้นใหญ่เลยนะครับ เชือกขนาด ใหญ่เลยเส้นใหญ่เลยครับมันเส้นหน่อยเนาะ แบบใหญ่เลยนะครับนี่ อันนี้เชือกอันนี้สวยเรียงกันตัวสวยงามนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเนาะ ก็ฝากขายของอีกที่หนึ่ง สามารถสั่งจองได้ที่เบอร์ 0984027380 นะครับหรือว่าทักได้ที่เพจ Facebook นะครับจ่ายาภูวิกาฟาร์มนะครับเนาะ สามารถสั่งจองได้ทั่วประเทศเลยนะครับ เชือกยาวขนาดไหนนะครับเนาะ ยาว1ว่าแต่ก็ยังเหลืออีกอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับจ่ายาภูวิกาฟาร์มนะครับเนาะรวมไปถึง จ่ายา channel นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สำหรับ คลิปหน้านะครับจะมีความรู้อะไรดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ